ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไง หลายๆ คนน่าจะรู้จักออนเซ็นกันดี โดยการแช่ออนเซ็นครั้งแรกของผมเนี่ย เป็นการแช่ออนเซ็นแบบกลางแจ้ง ซึ่งบ่อเนี่ยแบ่งแยกหญิงชายชัดเจน แน่นอน ผมก็ต้องเข้าไปแช่ฝั่งผู้ชายอยู่แล้วปะและการแช่ออนเซ็นมันก็ต้องแก้ผ้าเข้าไปถูกไหม หลังจากที่ผมถอดเสื้อผ้าไว้ที่ตะกร้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เดินเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นว่าไอ้บ่อออนเซ็นกลางแจ้งเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายบ่อปลาในสวนสาธารณะญี่ปุ่นเลย คือมีหินวางล้อมรอบไว้ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นน้ำและทีเนี้ยไอ้บ่อนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีหินที่วางเอาไว้ประดับซ้อนทับกันสูงๆเลยเรียงต่อกันฐานสองก้อนยอดหนึ่งก้อน ตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าจะไม่สนใจใคร เราก็จะแช่ของเรา คนอื่นก็จะแช่ของคนอื่นไปได้ไม่ต้องมาเขินอายอะไรกันถูกไหมจริงๆผมก็ไม่ได้อายอะไรหรอกเพราะว่าผมก็มีพอสมควรอะ แต่สถานการณ์ตอนนั้นน่ะมันทำให้ผมอดมองไม่ได้จริงๆ คือมันมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนมปลายแหละดูจากหน้าตาเอาอะนะมีกันอยู่สี่ห้าคนเว้ยไอ้แก๊งเด็กนักเรียนนั่นน่ะมันก็นั่งอยู่รอบๆโขดหิน แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันนั่งบนยอดหินเลยเหมือนแบบว่าฉันเนี่ยแหละหัวหน้ากลุ่มคือไอ้ตรงนั้นของมันก็ชี้หน้าคนอื่นอยู่อะโหคนญี่ปุ่นมันขนาดนี้เลยวะผมก็เข้าใจว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งมันก็น่าจะเป็นว่าการเลือกผู้นำเนี่ยมันน่าจะวัดที่ขนาดปะวะเพราะว่าคนอื่นน่ะมันก็นั่งอยู่ข้างล่างหมดเลยเว้ยไอ้คนที่นั่งข้างล่างเนี่ยมันก็แหงนคอขึ้นไปคุยกับเพื่อนมันที่นั่งอยู่บนยอดคนนั้นน่ะคือแบบแม่งจงใจโชว์ชัดๆอะประกาศศักดาสุดๆว่าของข้าเนี่ยของจริงว่ะถ้าคุณเข้าไปเจอสถานการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไงอะ